เมื่อไม่นานมานี้นะครับเกม FIFA Mobile ก็ได้เปิดตัวซีซั่นใหม่อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ที่ต้องบอกได้ว่าทีมงานของทาง อี เอ เนี่ยลงมาบูมตลาดด้วยตัวเองเลยนะ มันก็เลยทำให้เกมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมฟุตบอลที่มียอดดาวน์โหลดติดอันดับ top ๆในช่วงเวลาหนึ่งเลยครับผมด้วยกราฟิกที่สวยงาม gameplay ที่สนุกสนาน หรือแม้แต่เรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆที่ต้องบอกว่าจัดเต็มตามสไตล์เกมฟีฟ่าอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เกมเกมนี้เนี่ยบูมขึ้นมาเพียงชั่วข้ามคืนเลยครับ แต่ก็แน่นอนครับว่าภายใต้ความสนุกสนานของเกมเกมนี้เนี่ยมันก็ยังคงมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่ ซึ่งมันอาจจะทำให้ผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยหัวร้อนจนเฟี้ยงโทรศัพท์ทิ้งไปเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาชมกันเลยครับผมว่า สิบ อันดับเรื่องจริงของเกม FIFA Mobile ที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยหัวลุกหัวไหม้กันมันมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับผม ความคิดเห็นส่วนตัวนะ OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ สาม แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ดเซียนฟีฟ่าเพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ กรรมการแน่นอนครับว่าเกมฟุตบอลกับเหล่าบรรดาผู้ตัดสินเนี่ยมันเป็นของคู่กันมาตลอด ซึ่งมันก็อาจจะมีในเรื่องของการตัดสินที่ผิดพลาดหรืออาจจะดูไม่ค่อยเป็นธรรมสักเท่าไหร่นะครับผมจนบางครั้งเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นภาพการวิ่งไล่กระทืบผู้ตัดสินกันบ้างอยู่ประปรายบนโลกอินเทอร์เน็ตแล้วไอ้เรื่องความไม่เป็นธรรมเนี่ยมันก็มียันในเกมเลยนะเพราะบางจังหวะแม่งก็ตัดสินแบบงงๆบ้างหรือว่าค้านสายตาผู้เล่นอย่างเราๆบ้าง ซึ่งมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปดูภาพช้าเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์อีกทีนึงใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนะ ชิบหาย ใช่ครับเกมนี้มันไม่มีภาพช้าครับผม มันจะมีภาพช้าแค่ในจังหวะที่เราทำประตูได้หรือว่าเสียประตูเท่านั้นนะครับผม ส่วนในจังหวะทำฟาวล์ตัดฟาวล์อะไรกันเนี่ย มันไม่มีนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้นี่แหละ มันก็อาจจะทำให้ผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยหัวร้อนไปตามๆกันนะครับผมนี่ เออ อะอะไรชนแค่นี้ฟาวล์อะไรของพวกมึงเนี่ย สวยละกัน เอา ฟังง่ายเนอะ อาจารย์มันตบหัวผมอะ อันดับที่ เก้า ฟรีคิก การยิงลูกฟรีคิกในเกมฟุตบอลเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราจะต้องใช้ทักษะและความแม่นยำสูงมาก ในการที่จะส่งลูกฟุตบอลมันเข้าไปซุกก้นตาข่ายใช่ไหมแต่ไม่ใช่กับเกม FIFA Mobile ครับผม เพราะการเสียฟรีคิกให้คู่แข่งในเกมนี้เนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับการเสียจุดโทษเลยครับ เพราะมันยิงง่ายมากๆแถมผู้รักษาประตูของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะปล่อยให้บอลมันเข้าประตูไปซะเหลือเกินนะ เรียกได้ว่าถ้าเสียฟาวล์ลูกฟรีคิกเมื่อไหร่เนี่ยต้องรีบหาตัววิ่งไปกันหน้าปากประตูกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวครับ และยิ่งถ้าแม่งเสียฟาวล์แบบไม่ค่อยเป็นธรรมเหมือนข้อที่แล้วด้วยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าร้อนจัดจัด อะไรของพวกมึงเนี่ย สวยละกัน เอา ฟังง่ายเนอะจัดจอร์จเบสยังยังครับยังเลยอ้อโอ้โห กูถามจริงถ้าเจ้าคานเซโลยิงฟรีคิกระยะนี้ได้กูว่าใครก็ยิงได้ละในเกมเนี้ยไหนกูลองดิระยะนี้ จานไม่จัด ยู ซี เหรอเบื่อครับคนใช้เยอะ เอ้า เอ้าได้เหรอสถิติยังสถิติยังยิงระยะนี้ได้ โอ้โหกูเหลือจะเชื่อ โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟรีคิกยะยะยะพี่ยะ โอเค ดีนะตั้งตั้งสติทัน หายกูบอกเลยหาย ไง อันดับที่แปดลูกโค้งการยิงลูกฟุตบอลมันก็มีเทคนิคหลายรูปแบบในการที่จะส่งลูกฟุตบอลให้มันเข้าไปสู่ก้นตาข่ายใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นลูกสายลูกชิปลูกพุ่งลูกทุ่มลูกกรุงหรือแม้กระทั่งลูกโค้งครับผมแต่ดูเหมือนว่านักฟุตบอลในเกม FIFA Mobile เนี่ยจะเรียนจบเอกโค้งหรือไม่ก็ชอบแดกมาม่ารสต้มโค้งกันทุกคนจริงๆเลยนะคือไม่รู้ว่าแม่งจะยิงโค้งกันเก่งไปไหนอ่ะเพราะไม่ว่าจะเป็นใครเล่นตำแหน่งไหนแม่งก็สามารถยิงลูกโค้งได้อย่างเฉียบขาดจริงๆครับจนคนเข้าไปแซวกันว่าเป็นเกมปั่นโค้งโมบายกันนั่นแหละครับผม คือ สี่สี่สอง มันควรมีกองกลางสักตัวหนึ่งที่ work rate ลงต่ำอ่ะ นี่ไงดูลาฟงเป็นไงล่ะครับ ปรัน เฮ้ย เฮ้ยง่ายจังโซเลอร์มงสวยครับรายการออกปีกไปบากาบูพลิกปรันด้วยขวา <laughs> ภาคหลักอะถ้าเกิดว่าอยากให้มันตัวที่มันวิ่งหาช่องให้เราอะวิ่งออกนอกสนามไปเลยทำได้นะ ไอ้ ปรัน เออปั่นมาปั่นกลับเว้ย <laughs> กองเต้ โอ้ ปรันปรันปรันด้วยขวา อันดับที่เจ็ดไซป้อยคุณคงเคยเห็นการยิงลูกโค้งกันไปแล้วใช่ไหมล่ะครับไม่ว่าจะเป็นลูกไซโป้งหรือลูกไซก้อยที่มันช่าง โอ พี เหลือเกินยิงยังไงแม่งก็ไม่เข้าแต่ช้าก่อนครับทุกคนเพราะลูกไซโป้งไซก้อยที่ว่ามาทั้งหลายเมื่อสักครู่นี้เนี่ยยังร้อนไม่เท่าลูกไซป้อยครับผมก็คือเอาโป้งกับก้อยมารวมกันนั่นแหละเป็นป้อยอะนะหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงใช่ปะซึ่งมันก็คือการยิงลูกไซโป้งด้วยข้างเท้าด้านในครับผมแต่วิถีของลูกฟุตบอลเนี่ยมันเสือกออกไปแบบไซก้อยเหมือนเวลาที่เรายิงด้วยข้างเท้าด้านนอกนั่นแหละครับและที่สำคัญเลยก็คือไอ้ลูกไซป้อยเนี่ยมันโคตร โอ พี เลยนะไม่ว่ากองหน้าของคุณจะมี weak foot เท่าไหร่หรือว่ามีค่าจบสกอร์มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าคุณยิงลูกไซป้อยออกไปเนี่ยลูกบอลก็พร้อมที่จะเข้าไปซุกก้นตะข่ายประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ เฮ้ย ปั่นผิดทางแต่ยังเข้าโทษที <laughs> เออ ปรัน ชิบหายโอ้ยมาแล้วยูเซไอ้เหี้ยตัวไอ้ตัวชิบหายของผมเลยเนี่ยตัวเนี้ย ชิบหายจริงๆ อันดับที่หก วี เอส เอ โหมดคลายเครียดในเกมฟุตบอลเนี่ยมันก็จะมีโหมดต่างๆมากมายให้เราได้เลือกเล่นกันซึ่งในแต่ละโหมดมันก็จะมีความสนุกสนานความเข้มข้นที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมล่ะครับและในเกม FIFA Mobile เนี่ยมันจะมีโหมดโหมดหนึ่งครับผมที่เรียกว่าโหมด วี เอส เอ ครับซึ่งผู้เล่นใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยมักจะมองว่ามันเป็นโหมดที่เอาไว้เล่นคลายเครียดกันครับผมมันใช่ผู้เล่นทั้งสองฝั่งเนี่ยแข่งกันยิงบริเวณหน้าปากประตูเดียวกันครับแค่นั้นเองไม่ยากเลยครับผมใครยิงได้มากกว่าก่อนหมดเวลาเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ฟังดูแล้วเป็นไง รู้สึกเล่นง่ายนะ แถมยังประหยัดเวลาชีวิตด้วยนะครับผม แต่เปล่าเลยครับไอสัตว์ เพราะในแต่ละรอบเนี่ยผู้เล่นจะไม่สามารถเลือกจุดเกิดเองได้ครับผม โดยระบบมันจะสุ่มจุดเกิดให้เราผ่านการคำนวณจากค่า stat ต่างๆภายในทีมนะ เช่นพวกค่า chemistry ค่าอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหต้องบอกเลยว่าเกิดผิดที่ สิบ ปีแม่งก็ไม่ชนะครับผม อันดับที่ ห้า ตลาดนักเตะเกม FIFA Mobile เนี่ยนอกจากจะเป็นเกมแนวกีฬาแล้วนะ มันก็ยังเป็นเกมการลงทุนด้วยครับผม ซึ่งตลาดนักเตะในเกมนี้เนี่ยมันจะมีความผันผวนสูงมาก ไม่ต่างจากตลาดคริปโตเคอเรนซีเลยก็ว่าได้ครับ จนในบางครั้งก็อาจจะทำให้ผู้เล่นสายนักลงทุนทั้งหลายเนี่ยติดดอยแล้วก็หัวร้อนกันไปตามๆกันครับ อารมณ์แบบว่าเฮ้ยกูอุตส่าห์รอดจากการโดนเผาหัวในเกมแล้วกูยังมาติดดอยในตลาดอีกเหรอ ซึ่งในตลาดเกมเนี่ยมันก็มีนักลงทุนมากมายหลายแบบครับผม ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนนักเก็งกำไร หรือไม่ก็เป็นชาวบ้านทั่วไปที่เดินเข้ามาเลือกซื้อของในตลาดเฉยๆก็มีนะ แต่อย่างผมเนี่ยเป็นอีกสายหนึ่งครับผม ซึ่งก็เป็นสายที่มีเยอะแล้วก็จังไรมากเลยนะ นั่นก็คือสายปั่นครับ เอาจริงผมก็ไม่ค่อยปั่นหรอก ผมแค่ตัดราคา วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า <laughs> ดูตลาดเมสซี่ดินะ เขาอยากจะตัดราคากับน้าอยู่ จริงเหรอ เฮ้ยแต่ว่า แอบปันใจให้อานายวะ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า ใจคุณถึงหรือเปล่า แค่นั้นแหละ คุณตัดราคากับผมอ่ะ คุณต้องใจถึงพอ ผมบอกเลย ใจคุณถึงหรือเปล่า ซื้อมาเจ็ดสิบขายเจ็ดสิบอ่ะ โดนภาษีหักไปฟรีๆเจ็ดล้าน
A few moments later.
อันดับที่สี่ นาทีบาป ต้องบอกว่าใครที่เล่นเกมฟีฟ่าภาคหลักมาเนี่ย ก็คงจะคุ้นชินกับคำว่าโมเมนตัมใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งก็เป็นสาเหตุให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเสียการ control เกมของตัวเองในช่วงเวลานั้นๆไปไม่มากก็น้อย อารมณ์ประมาณว่าแบบช่วงนาทีที่ สี่สิบ ของครึ่งแรกหรือไม่ก็นาทีที่ แปดสิบ ของช่วงครึ่งหลังอะนะ แต่ของภาคหลักเนี่ยผมมองว่ามันก็ยังไม่หนักเท่าไหร่นะ เพราะมันจะหนักไปในเชิงโมเมนตัมโดยรวมของเกมมากกว่า แต่สำหรับ FIFA Mobile เนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหแม่งบาปกว่าเยอะเลยครับ เรียกได้ว่าบาปหนาเลยดีกว่า เพราะในช่วงท้ายครึ่งแรกและช่วงท้ายเกมเนี่ย เอ ไอ มันจะดูเหวอๆแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม เอาง่ายๆเลยคือตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยผมได้แล้วก็เสียประตูในช่วงเวลานี้บ่อยที่สุดแล้วครับ ขอบาบาปนะเกมนี้เอาได้ จัดไป ขอบาบาป จัดไป โอ้ย สวย ลาฟงกูนี่มันลาฟงจริงๆ ไปแล้วเรียบร้อย มึงบาปแน่ โอ้ผมส่งผมส่งโซเลไม่ได้ส่งโรนัลโดเลยเมื่อกี้ โอ้โห แล้วทดตั้งห้านาที กูบาปแน่ ไป เอาเฮ้ยเฮ้ยจานอย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่าจาน ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ไปแล้ว กูไปแล้ว กูไปแล้ว ไหล ไหลไป ไหลไป โรนัลโดยิงโกลโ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 ลอู้ สวยเลย นาทีบาป บาปจัดจัด บาปจัดจัด โอ้วีฟูดสามฮัลโหล <laughs> ก็อตบู แต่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  อันดับที่สาม ยกนิ้ว เกมออนไลน์แต่ละเกมเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบการใช้ community ที่แตกต่างกันออกไป บางเกมอาจจะใช้การแชทหากัน หรือไม่ก็สามารถคุยกันตรงๆได้เลยนะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นช่องทางสำหรับการปั่นประสาท หรือว่าเกรียนชาวบ้านได้อย่างไม่ยากเย็นใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับเกม FIFA Mobile เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไม่มีปัญหานั้นแน่นอนครับผม เพราะเกมนี้นี่แหมน่ารักครับจะสื่อสารกันผ่านทางสติกเกอร์ครับผม แหม ไม่ว่าจะเป็นอ่าอย่าร้องไอสัตว์ จี จี กากเกียนปลาดุกร้องเพลงหรือจะยกนิ้วเพื่อสรรเสริญก็ย่อมได้ครับไอ้เอ้ยยิ่งถ้าได้รับนิ้วพวกนั้นหลังจากที่เพิ่งโดนยิงในนาทีบาปไปเนี่ย ร้อนสาด กระสู้ <laughs> โด Team of the Week มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอ stat เท่าไหร่ โอ้โห นิ้วโป้งแดงมาเลยเว้ย <laughs> นิ้วโป้งแดงนี่น่าจะหมายความว่า เออผมเล่นได้แย่มากเลยครับ ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรไปฝึกมาใหม่ครับผม เบเบ้รอนะมาใช้อยู่นะนะ เบเบ้เหรอ โอ้ยหนักไปเบเบ้บากาบูพอทนอยู่ บากาบูเอาจริงปีกขวา ผมเล็งบากูไว้ด้วยนะ เอาโอ้โหน่าสงสารชิบหายจะเลี้ยงเข้าโกแม่งยังเลี้ยงยังเลี้ยงไม่ได้ อันดับสองกองหลัง เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งแพ้รับบาปจริงๆครับสำหรับเหล่าบรรดาเซนเตอร์แบ็กทั้งหลายนะ เพราะไม่ว่าคุณจะซื้อกองหลังมาแพงแค่ไหนเนี่ย มันก็ยังจะโชว์ความเอ๋อให้คุณเห็นอยู่ดีครับ เรียกได้ว่าถ้าคุณเอากองหน้าที่ เอ ไอ โง่ๆมาเทียบกับกองหลัง เอ ไอ โง่ๆสักตัวหนึ่งเนี่ย มันจะกลายเป็นกองหลังครับที่ดูจะโง่กว่าประมาณสองช่วงตึกได้ ซึ่งก็เพราะว่าขอบเขตการรับผิดชอบของพวกเขาเนี่ยมันเสี่ยงอันตรายแล้วก็โอ้โหน่าสงสารกว่าเยอะเลยนะ แล้วยิ่งถ้ากองหลังของคุณซื้อมาแพงเท่าไหร่ เมื่อเขาทำพลาดเนี่ย หัวของคุณก็จะยิ่งร้อนขึ้นเท่านั้นครับ กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน สวยพี่โดมุดไปจ่ายตบโอ้โห เอารายการ <laughs> ไอ้เหี้ยส้มหล่นดังพุ โอ้โห เบสนี่ไม่ขออะไรมากเร็วแล้วใช่ไหมผมขอแค่แบบให้มันแบบทำเกมจากริมเส้นดีๆก็พอแบบจ่ายเข้ามาข้างในแบบแม่นๆอะไรเงี้ย มึงอีกแล้วเหรอ เปลี่ยนตัวให้กูทำไมเนี่ย โดน เฮ้ย เฮ้ยก็เห็นเห็นอยู่ว่าบองมันหม่งได้อะ อันดับที่หนึ่งผู้รักษาประตู ต้องบอกเลยครับว่าผู้รักษาประตูในเกม FIFA Mobile เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่โคตรโง่ แถมบางคนเนี่ยลืมใส่ถุงมือมาลงสนามด้วยซ้ำไป เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่เอามายืนให้มันครบๆไปงั้นน่ะ เพราะไม่ว่าจะเป็นใครจะยิงมาแบบไหน พวกเขาก็พร้อมที่จะปล่อยให้ลูกฟุตบอลเนี่ยมันลอยซุกก้นตะข่ายอยู่เสมอ อารมณ์ประมาณว่าแบบเฮ้ยกูไม่เซฟให้มึงหรอก ถ้ามึงอยากชนะนะ มึงก็ไปยิงเพิ่มกันเอาเองอะไรประมาณนั้นเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม อย่างน้อยมันก็ไม่ได้โง่แค่ประตูของเราทีมเดียวครับ มันโง่กันทั้งหมด เอากด เฮ้ย เฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอ อ๊ะโอ้โห สะดุดบอลมึงยังเข้าอีกเหรอ เออเออเอออีกตัวหนึ่งคือซอนที่ผมที่เป็นผม ประตูตัวไหนดีสุดโง่หมดครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ครับผม เรื่องไหนที่ทำให้เพื่อนๆหัวร้อนมากที่สุดเนี่ยก็บอกผมหน่อยนะ หรือว่าถ้าผมพูดขาดตกเรื่องอะไรไปเนี่ยก็ฝากพิมพ์กันเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ